お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉。たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華な。
อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ ผมนายนุกกระต่ายใช้งานนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ในที่มีชื่อว่า Raycity เกมแข่งรถออนไลน์นะฮะ ก็ไม่รู้มาจากประเทศไหน นะครับใครทักเฟซมา เอ้าไม่เป็นไรครับ อ่ากดเลยดีนะฮะเพิ่งหาห้องเจอนะฮะ ครับ ผมก็แนะนำให้คน มาเล่นเกมนี้นะฮะสำหรับคนชื่นชอบความไว สะใจ สะใจเกินไปละ <laughs> ก็เล่นเกือบเทพครับ ตอนนี้หาห้องแข่งรถได้แล้วครับ เรามาแข่งเลยครับ ด่านที่มีชื่อว่า ผู้ซ่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านไม่ทัน <laughs> นะครับรถพวกนี้ก็เทพๆกันทั้งนั้นนะฮะเราสู้ไม่ค่อยได้นะครับ เราก็แค่จะมาแข่งเล่นให้พวกคุณดูนะครับ ว่าเกมนี้เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็จะให้พวกคุณเล่นกับเราด้วยนะฮะ เพราะมันก็หนุกอยู่นะฮะ เอาละครับหนึ่งศูนย์ครับออกตัวยังไงครับใครเป็นใครไม่รู้ครับ ผมก็เล่นมานานพอสมควรแล้ว รถก็พอใช้ได้ แต่ก็ยังไม่โอเคพอนะฮะ เอาขับเร็วได้ก็พอนะฮะชนอีกโอ้คุยคุยเกิน อ่ะอ่ะอ่ะชนไม่เลี้ยงอ่ะอ่ะ พอดีมันกระตุกนิดนึง มันไม่ค่อยลื่นนะฮะ กระอักกระอักอยู่ครับ เกมนี้ครับก็ไม่ค่อยมีโปรหรอกครับ ถ้าใช้โปรมันก็โดนแบนครับ โอ้เกมนี้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากครับ ถ้าใช้โปรแล้วไม่โดนแบนก็ ไม่มีโปรหรอครับ อ๋อเซิร์ฟเถื่อนไม่มี เพราะว่าไม่มีใครทำกูไม่รู้ว่าทำไมไม่มีใคร นะฮะ ชนทำไมวะ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ช่างสนุกมาก อ๋อขอเข้าแล้วเหรอ โอ้โห ให้กูทำไมจะโหลดเกมนี้เนี่ย ช่างมันครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูรอบเล่นให้เล่นเล่นให้อีกรอบครับ ชนแม่งง่วงชนลาครับ เราเล่นเป็นทีมนะครับ ไม่ได้เล่นเดี่ยวๆครับ รับโอ้โหเรามันเอาอะไรเอาที่สองเอาวิ่งตามกูรับหมดครับกูงก <laughs> วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ได้ที่ห้าช่างแมงทีมกูชนะเอ้ยยะ โหด ช่างแมง <laughs> ผมบางทีอาจจะพูดไม่พอหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ใช้สคริปต์อะไร ผมไม่ได้ทำสคริปต์อะไรก่อนที่จะมาทำคลิปเลยนะครับ เอามาให้ดูอีกรอบนะครับ random ลานนะครับ มีพวกเวลสี่สิบอัพหมดเลยครับ เวลเอ้ยผมเวลสี่สิบ เออครับ แป๊บ มา วันนี้วันสงกรานต์ วันที่สิบสามนะครับผม อันนี้คลิปนี้ผมทำวันที่สิบสามนะครับ สิบสามเดือน ไม่บอกแล้วกัน เพราะว่าเป็นวันสงกรานต์นะครับผมน่าจะรู้ ใครไม่รู้ก็กวนตีนกูเหรอ ไม่ใช่ครับผู้เล่น ครับ ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาดูคลิปผมครับ ขอให้คนมาดูคลิปผมเยอะแล้วกันนะครับ โอ้ มีบัฟใส่บัฟใส่ไป มีบัฟอะไรใส่ให้หน่อย ใส่เข้าไปเยอะครับ มีบัฟอะไร โอเวอร์ท็อก เย็บ ออกสตาร์ทนี้ก็ออกสตาร์ทเลยครับงั้นไม่ทันเขาครับเพราะเราเร่งตันได้แค่นี้นะครับสามร้อยกว่าถือว่าแรงแล้วครับ รถคันไหนที่เร่งสามร้อยอัพนี้ก็ถือว่าแรงนะครับ ดูหลังก็ดูได้นะ ผมก็เล่นไม่ถนัด โจ้ ซิ่งไปมันจะถึงจำ โอ้ ชนมั่วครับรถรถเวียนพังนะ เป็นเกมอะไรที่เวอร์สุดๆครับโดดก็โดดได้นะฮะ ติดบูทนี่ก็แบบแบบไม่ไม่มีมันหมดแบบไม่คล้ายๆมีมันหมด เข้าไปแชร์นิดนึงเอาเอาเอากระตุกก็โอ้กระตุกด้วยนะโอ้ติดอะไรโอ้ยใครกระแทก ขี้โกง ข้างหน้านี่คือรถในตำนานนะขี้โกงมาก ผมไม่ด่าเขาขี้โกงนะ ผมไล่ตามเขาไม่ทัน ยูฮู ไม่ใช่อยู่ไหน อยู่ด้านหน้าครับไม่อยู่ด้านหลัง อืมขับยังไง เบิร์นมานานไปยังนี่ กระแทกทำไมเดี๋ยวรถก็พังหรอก กระแทกมาเยอะแล้วไม่พังใช่อยู่ด้านหน้าโอ้เข้าทางพอดีนะโดดได้ด้วย เกมช่างเวอร์มากครับครับนี่ก็คือเกม Raycity ครับผมขอมาแนะนำแค่นี้นะครับไม่มากไม่หมายคลิปสั้นๆคลิปยาวคนไม่ดูนะฮะ เอาสั้นๆนะฮะนะครับ ขอจบคลิปโดยแค่นี้นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ